สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาทำเมนูชาเขียวนมสดนะครับแต่ว่า main หลักของเมนูชาเขียววันนี้นะฮะจะอยู่ที่ฟองนมนะครับผมซึ่ง ในวันนี้นะฮะผมจะทำฟองนมให้เป็นกลิ่นของ กล้วยหอมนะครับผมก็ชาเขียวกล้วยหอมก็คือเราปรุงชาเขียวนมสด ในแบบปกตินะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพลิกสูตรที่ผมใช้ประจำที่ร้านนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ส่วนวิธีการทำหรือว่าวัตถุดิบนะฮะอันดับแรกก็จะเป็นตัวผงเป็นใบชาเขียวของชาเขียวพรีเมียมของ Mani Coffee ที่ผมใช้ประจำเนาะก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมในตัวด้ามชงหรือว่าบาสเกตที่เป็นแบบ single shot นะครับ ต่อไปผมจะเติมส่วนผสมของชา ชาเขียวนมสดเรานะครับอันดับแรกเลยนะครับจะเป็นตัวไซรัปมัทฉะนะครับ ประมาณ สิบมิลลิลิตร ครับเพื่อนๆ ใช้ประมาณ สิบมิลลิลิตร ครับผม นมข้นหวานครับผม สามสิบมิลลิลิตร ครับ ที่ผมจะปรับสูตรนิดนึงผมจะไม่ใส่ครีมเทียมนะครับวันนี้ ไม่มีครีมเทียมครับผมไม่มีน้ำตาลนะครับ นมข้นจืดครับผม สามสิบมิลลิลิตร ครับ ต่อไปก็เป็นนมสดพาสเจอไรส์ครับ สามสิบมิลลิลิตร เช่นกัน แล้วก็ชงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอันนี้คือได้ในส่วนของน้ำชาเขียวนมสดแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเราจะไปทำในส่วนของฟองนมนะครับก็อันนี้นมผมแช่ไว้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับก็แช่ไว้ให้เย็นจัดแล้วนะครับผมจะใช้ไซรัปตัวไซรัปกล้วยหอมนะฮะประมาณสัก เอาสักสิบมิลลิลิตรนะครับ เพื่อให้ได้กลิ่นนะฮะ ถ้าใส่มากเกินไปเดี๋ยวมันจะตีฟองไม่ขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปในนมที่เราแช่ไว้ จากนั้นก็ใช้ตัวที่ตีฟองนมนะครับ ตีจนขึ้นฟองครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะใช้แก้วเสิร์ฟขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับผม เทน้ำชาเขียวนมสดเราลงไปครับผม ก็ ต่อไปก็เติมฟองนมนะครับฟองนมกล้วยหอมเราลงไปครับผม คือที่เลือกใช้ที่ฟองนมเนี่ยคือมันเป็นด่านแรกนะฮะที่จมูกเราจะได้กลิ่น ตอนที่เรายังไม่ดื่มนะครับ ใส่ประมาณนี้เพราะว่าฝามันจะเล็กนิดนึงนะครับปากแก้วมันจะอยู่ที่ เก้าสิบห้ามิลลิเมตรวันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมนู ชาเขียวนมสดชาเขียวกล้วยหอมเรานะครับผมก็เป็นการดัดแปลงนะฮะวิธีการทำก็คือการชงชาเขียวปกติเราเนี่ยฮะเพียงแต่ว่าเราจะเติมกลิ่นของกล้วยหอมเนี่ยลงไปที่ฟองนมนะฮะ เพื่อนๆใช้ไซรัปยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่แค่ให้มันได้กลิ่นแล้วก็ได้ความหวานนิดนึงนะครับส่วนตัวนมตีฟองที่ผมใช้ผมไว้ใช้ตัว นม ยู เอช ที ตีฟองของ Falcon โดยเฉพาะเลยเพราะว่าตัวนี้มันจะได้ฟองนมที่หนานุ่มแล้วก็หนึบ นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มีมาฝากประมาณนี้นะครับเป็นการดัดแปลงเมนูที่เรามีอยู่ในร้านประจำนะครับเพื่อพลิกแพลงนะฮะเพื่อสร้างความความน่าสนใจแล้วก็ สร้างความแปลกใหม่ให้กับเมนูที่เรามีอยู่ในร้านนะครับผมสำหรับชาเขียวกล้วยหอมใบคนทำกินครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ